หวานเลยจ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
แม่ค้าสวัสดีครับ นี่ทอดมัน ถุงละ30 บาทขีดละ25 บาทเกี๊ยวมี40แล้วก็60 บาท ตัวนี้เป็นเกี๊ยวปลาเนาะรูปหล่อ
ได้ครับเกี๊ยวปลาท่าฉลอมครับ
เกี๊ยวปลาท่าฉลอม
ครับผม
นี่ตอนนู้นหั่นแตง
ทอดมันไหมครับเกี๊ยวไหมครับ
52 ถุงค่ะทอดมัน
ตัวนี้เป็นทอดมันปลาอะไรอะครับ
ปลาอินทรีครับ
เป็นปลาอินทรีนะจ๊ะ ขายวัตถุดิบด้วยไหมครับ
ขายเป็นแบบไม่ทอดนะครับ
แบบไม่ทอดนะฮะ
โลละ160ครับ
โลละ160 บาท
ครับผม
ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับบอกได้เลยฮะ
เบอร์095
อ่าฮะ
045
อ่าฮะ
3986ครับ
โอเค นี่เราปั้นแบบไม่ต้องใช้มือกันเลยอ่ะ
ใช่ครับตั้งแต่เริ่มขายก็หัด พอดีแฟนเป็นคนทำมาก่อน ผมก็มาหัดทำ
อันนี้ปั้นมากี่ปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีแล้วครับ
เนี่ย10 กว่าปีแล้วนะ
ครับผม
ไม่ต้องดราม่านะเพราะว่าไม่ได้ใส่ถุงมือเนี่ยมันไม่ได้จับ
ใช่ครับ
ใช้ช้อนอย่างเดียวเลย
ใช้ช้อนครับ ไม่ได้โดนทอดมันเลยครับ
ไม่ได้โดนทอดมันเลย แล้ววันนี้เอามากิโลครับเนี่ย
วันนี้เอามา30ครับ
30 โลนะโอ้ลูกค้าเข้าไม่หยุดเลย นี่เขามีเกี๊ยวด้วยใครอยากได้อะไรก็มาได้เลย อันนี้เป็นแตงกวานะ แตงกวามันจะอร่อยกว่าแตงร้านนะ
ใช่ค่ะ แพงด้วยตอนนี้
ใช่
ผักแพงมาก
ทางร้านเขารับสแกนด้วย แล้วขายที่นี่วันไหนบ้างอะคุณแม่ค้า
ขายที่นี่วันพุธกับวันเสาร์จ้ะ
วันพุธกับวันเสาร์นะตอนบ่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ขายที่ไหนฮะเนี่ย
พรุ่งนี้ขายสหกรณ์วันอาทิตย์ตอนเช้าจ้ะ
โอ้ตอนเช้านะ
ค่ะ
ไปได้เลย6 โมงเช้าก็ได้ทานแล้วมั้ง
ได้แล้วค่ะไปตั้งแต่ตี
ครับผม
5แล้วค่ะ
โอ้ไปตั้งแต่ตี 5แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ตี 5ผมยังนอนอยู่เลย
ที่นั่นลูกค้าจะออกเร็ว
เพราะผมนอนตี 3อะ
จะมาบัวแล้วคุณ
เจ๊แม่ค้าไปไหน
โหฟูเต็มกระทะเลย
ครับ
ของเรานี่ปลาล้วนเลยเนาะ
ใช่ครับทำเองครับ
ไม่ผสมแป้งด้วย ทำเองนะใครสนใจก็ตามเบอร์โทรนี่นะให้ดูเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง เบอร์โทรนะ สนใจก็เบอร์โทรตามนี้นะจ๊ะ โอ้กลิ่นหอมดีจัง แม่ค้าเดี๋ยวผมเอา30 บาท นี่น่ารับประทานมาก ทอดมันของเราทอดมันสมุทรสาคร บ้านเราเอง <laughs> ได้เลยจ้า
ร้อนๆเลยนะ
นี่ มีน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มก็ทำเองหมดเลยเนาะ นี่โอเค เดี๋ยวฝากวางไว้แป๊บนึง นี่อ่ะแขวนนี่
เกี๊ยวถุง
เกี๊ยวท่าฉลอม เกี๊ยวถุงนึงนี่ประมาณกี่ตัวครับ16 ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ60 บาท
ทอดมันขายไงอ่ะ ชุดละ30 จ้า เดี๋ยวก่อนค่อยๆนะ มันร้อนๆ